มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกหากะหยุดหากะเซาพี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สิให้เบิ่งถนนหนทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โดยอ้าวแม่นผู้ใดเนาะอันนี้ ป้า ไปยังน้องล่ะ
เอาหน่อไม้มาให้
โอ้ยสบายดี โดยเอามาฝากไผ
เอามาให้เอื้อย
เอามาให้เอื้อยนี่
โดย
อ้าวโดยป้าเข้าเฮือนก่อนสัน ทางน้องสาวเพิ่นเอาหน่อไม้มาฝากพี่น้องเอ้ย โดยไปหาเองบ่ล่ะหรือจังใด
โดยไปหาเอง
ไปหาเองเลย
โดย
แข่งฝนนี่ไปหานะ
ตอนไปยังบ่ถูกยังบ่ตก
บัดนี้ฝนตก
แม่นมาฮอดบ้านพอดีฝนตกนำ
เอ้ ยโดยขอบใจหลายล่ะโดยฟ้าวเมื่อบ่หรือจังใด
โดย ก็บ่พาปานใด
อ๋อบ่ฟ้าวปานใดป้าสาเข้าไปในเฮือนก่อนโดย
โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเน้องมื้อนี้ก็มาพบมาพอทางส่องสาวลำพรเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับน้องแอนนาพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย มื้อนี้ก็น้องสาวเพิ่นมาหาอยู่เฮือนพี่น้องเนาะสาวลำพรก็กำลังเดินทางมาแต่นครไกรสอนพี่น้องทางน้องสาวเพิ่นก็เอาแนวมาฝากพี่น้องเอ้ยโดยน้องหลาเอายังมาฝากเอ้ยเนี่ย
โดย เอาหน่อไม้
โดยทางน้องสาวเพิ่นก็เอาหน่อไม้มาฝากพี่น้องเอ้ยอันนี้เอิ้นหน่อไม้หยังล่ะ
โดย หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล
โดย
หน่อไม้ไลบ้านเฮาพี่น้องแกงแซ่บแซ่บเพิ่นว่ากินฮอดเอื้อยก็เลยอันหาหน่อไม้มาฝากเอื้อย
โดย
เจ้าหาเองเลยบ่หรือแนวใด
หาเองเลย
หาเอง
โดย
ไปแต่เช้าบ่
ก็ไปประมาณ8 โมง
8 โมง
โดย
มาฮอดเฮือนเฮาจักโมง
พากันมาแต่บ่ายโมง
แต่บ่ายโมงหนึ่ง
โดย
อ๋อแล้วก็เอาขึ้นมาให้เอื้อยเลย
โดยพอดีฝนก็เริ่มที่ฝนตกมาเลย
ป้า โดยเพิ่นว่าเอามาให้พิเศษเลยได้พี่น้องเอ้ยโดย
โดย
มีแต่หน่อขาวๆพี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นไปหาเนาะ ขยันอะไรทางน้องหลานี่
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปอันรับจ้างเฮ็ดเวียกบ่
บ่ได้ไป
อ๋อไปหาหน่อไม้ก็เลยบ่ได้ไป
โดย โดย
แต่ว่าระหว่างที่ว่าเอื้อยบ่ได้เข้าไปหานี่ก็ไปอยู่บ่
ก็ไป
เฮ็ดหยังแหน่หั่นนะ
ก็เฮ็ดก็คือเคยเฮ็ดกับคนทางหญ้านี่แหละ
อ๋อทางหญ้าแล้วก็
โดย
ลกหญ้าหน้าเขาเนาะ
โดย
โดยทางน้องสาวเพิ่นก็บ่ได้ไปรับจ้างพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ไปหาหน่อไม้มาฝากสาวลำพรพี่น้องเอ้ยโดยก็ต้องขอบใจน้องหลาหลายๆโดยก็สิปอกแกงได้พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ
โดย โดย
จะคนไปหานั่นล่ะ
สองคน
ไปหาสองคน
โดย
อ้าวมีแต่ยอดงามๆเจ้าบ่ขายบ่
บ่
เจ้าคือบ่แบ่งไว้ขายนี่ พอมีรายได้เด้เจ้าก็แบ่งไว้ขายนำหั้นนะ อันซ้ำนี่นี่จักพันล่ะ
แต่ว่าแม่เคยได้ขายก็สองกองก็10,000
อ๋อสองกอง10,000 ซ้ำนี่นี่ 5,000โดย
กองหนึ่ง 5,000 โดย
คันว่าประมาณหาหนอหกหนอนี่ก็5,000พี่น้องเอ้ย คันว่าอัน10,000ก็สิตืมสิอีกเนาะนางเนาะ
โดย
ประมาณนี้บ่10,000เบิ่งเนาะเดี๋ยวพรสิลอง <laughs> เฮ็ดพูดขายหน่อไม้ก่อนพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้บ่ละได้บ่น้องแอนนา
ยัง
หายังบ่ซำนี้นะ
โดย
อ๋อเอา10,000ต้องซ้ำใดเอา
ประมาณ 10,000
อ๋อ 10,000
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้เนาะ หลายบ่นางหน่อไม้
ก็หลายอยู่
อันไกลบ่ไปหาหน่อไม้ไร่นี่
ก็ไกลเติบ
โดยเพราะว่าหวยบ้านอันเฮานี่บ่มีเด้อเนาะนางเนาะ
โดย
ต้องแม่นอัน อยู่ดงแม่นบ่
โดยอยู่ดง
โดย หน่อไม้ไร่นี่ มันอยู่ในป่าบ่หรือว่าอยู่ในแคมหวย
อยู่ในป่า
อยู่ในป่า
โดย
โดยหลายเลยพี่น้องเอ้ยเอาออกก่อนเนาะ อันกระยังนี่ให้เลยบ่กระยังนี่
บ่
<laughs> น้องสาวเพิ่นว่าเอามาฝากแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เลยว่าหยอกละ สิได้ปอกแกงแล้วมื้อแลงนี่เนาะแซ่บๆแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พอดีมาฮอดเฮือนน้องสาวเพิ่นก็ว่าอัน ย่างเอาหน่อไม้มาฝาก ทำอิฐสารพรกันกำลังว่าสิรีวิวหนทางพี่น้องเอ้ย ก็พอดีพ่อทางน้องสาวเพิ่นก็เลยว่าเอ้านางสิไปไสวะเพิ่นก็เลยว่าอันเอาหน่อไม้มาฝากเจ้าโอ้ยว่าดีใจเด้เนาะว่ะ คักอะไรพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดงามๆ สิเอาลงให้พี่น้องเห็นนำกันก่อน เลยหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย หาอยู่ดงอยู่ป่าพุ่นเลยเนาะนางเนาะ
โดย
คันว่าอยู่เขตแถวใกล้นี่ก็สิบ่มีพี่น้อง มื้อนี้ก็มีทางเบื้องหน้าเบื้องหลังพี่น้องเอ้ยบ่มีคนจับกล้องให้ อ่ะปอกซอยเอื้อยบ่
โดย
โดยปอกแกงเลยได้มื้อแลงนี่ คำเลยได้นี่นะ เจ้าฟ้าวบ่ล่ะฟ้าวบ่
บ่ได้ฟ้าว
โดยคำเมื่อก็ได้บ่
โดย
เดี๋ยวเอ้ยสิเมื่อส่งฮอดเฮือนดอกเด้อ
โดย
เลยยันว่าย่านนะ เดี๋ยวสิเมื่อส่ง ปอกใส่นี่ อยู่เฮือนกับไผ
อยู่คนเดียว
คุมื้อนี้ อยู่คนเดียว
โดย
คันว่านอนกลางคืนก็ยังนอนผู้เดียวบ่หรือว่าจังใด
นอนผู้เดียว
อ๋อ กลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังแหน่ได้เหยย่านเด้
โดย
ย่านคนบ่ดีหั้นแหละย่านผู้บ่หวังดีหั้นนะ เจ้าก็บ่ได้คิดย้านบ่นอนกลางคืน
บ่
เคยแหละเนาะนางเนาะ
โดย
คันว่าย้านกะมันก็เป็นเรื่องปกติเลยหั้นนะเพราะว่าเคยเลยเด้ เคยอยู่เคยนอนเลย
โดย
เคยนอนแล้วก็ธรรมดาหั้นนะ คือล็อกประตูประต่างหั้นเด้ได้ซื้อใส่แล้วบ่หรือยังประแจน่ะ
ยัง
อ้าวเนาะ เดี๋ยวอันเบิ่งมื้อหน้าก่อนเอื้อยสิอันไปลองสอบเบิ่ง
โดย
ถามเบิ่ง มันเป็นล็อกประตูแบบใดก็
มันก็บ่มีแนวล็อกเลยแบบงับไว้ซื่อ
อ๋อแบบอัดไว้ซื่อๆบ่มีกระแจใส่เลย
โดย บ่มี
เนาะคือมากลางเว้นแบบนี้เด้สัน
มานี่ก็ย้าน
บ่ย้านคนเข้าเรือนบ่ คือกลางคืนนี่มีอยู่บ่ไล่ก่อนทางในน่ะมีอยู่บ่
บ่มี
อ้าวสร้างว่าแท้ นอนกลางคืน สินอนหลับอยู่บ่นี่ หลับอยู่บ่เลย
บ่
บ่นอนกลางคืนน่ะนอนหลับอยู่บ่
บ่หลับ แบบกลางคืนเนี่ย
กังวลบ่
แบบนอนบ่หลับมันแบบจะคิดหยังก็บ่รู้ แบบคิดย้านแน่แหละ
โดย ที่ว่านอนบ่หลับน่ะคิดย้าน
โดยแบบคิดย้านว่าคือคนคิดขึ้นมาเรือนหั้นนะ
ก็คิดย้านนั่นแหละเนาะเพราะว่าประตูประต่างมันก็บ่แน่นหนาหั้นนะคันว่าประตูประต่างแน่นหนาก็สิบ่คิดย้านปานใด
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องแอนนา เพิ่นก็ยังอยู่ผู้เดียวคือเก่า ใช้ชีวิตผู้เดียวกินอยู่ผู้เดียวบ่น้องล่ะ
โดย
คือช่วงนี้ข้าวน้ำที่อันพวกเอื้อยอ้ายเอาไปให้ได้ซะยังอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ยัง
โดย การนึ่งกินผู้เดียวบ่หรือว่าจั่งใดช่วงนี้เนี่ย
นึ่งกินผู้เดียว ไปนามื้อเช้าเลยลืมมาข้าวไว้
โดยแวะมาแล้วบ่หรือยัง
ยัง
อ้าวกินข้าวอยู่พี่ก่อนจังเมื่อซั่น โอ้ยเนาะน้องแอนนาเอ้ย
ไปนามื้อเช้าก็บ่ได้กินข้าวเลยแบบ
โดยบ่ได้กินข้าว
โดย
อ้าวเนาะ คือบ่กิน
ไปหาใหม่มาพอดีมาเลย
ไปตอนเที่ยงได้กินข้าวอยู่บ่ไปตอนเที่ยง
บ่
อ้าวเบิดมื้อนี่บ่ได้กินข้าวเลย
บ่
อ้าวสร้างว่าแท้เนาะบาดนี้ แอนนาเอ้ย กินหยังซั่นน่ะตังข้าว
บ่ได้กินหยัง
ยังบ่ได้กินเลยมื้อนี้นะ
โดย
อ้าวกินบ่เดี๋ยวสิหามาสู่กิน
บ่
อ้าวพี่น้องเอ้ยสร้างว่าแท้เด้น้องสาวกะย้านอ้วนบ่
บ่ได้ย้านอ้วนบ่อยากกิน
แบบมันบ่หิวมันบ่อยากสิบ่ล่ะ
โดย
บ่ค่อยกินข้าวหั้นแหละจังจ่อยจังผอม หรือว่าบ่มีอาหารแซ่บบ่บ่มีของกินบ่
ก็บ่มี
บางเทื่อก็แนวกิน บ่มีก็บ่คิดอยากแล้วเนาะนางเนาะ
โดย
ช่วงนี้ก็ฝนตกไปไสก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนอันน้องสาวเพิ่นนี่ก็โอ้ยหนทางเขาก็บ่ได้
โดย
คันว่าเมื่อส่งเพิ่นนี่ยังสิคิดอยู่ได้นี่เขาไปทางใดนี่นะ อันทางใกล้ก็กลายเป็นทางไกลพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่นะ ก็โค้งเอาแท้เอาว่า อันที่จริงนั่นไปมอๆเนาะไปใกล้ๆว่าซั่นซะหักโค้งเอาแท้เอาว่าเพราะว่าทางเปื้อน
โดย
ก็อดเอาเนาะยังอีกประมาณเดือนปลายบ่
โดย
ประมาณเดือนปลายนี่ก็สิ เบิดยามฝนแล้วหั้นนะ ก็สิไปมาสะดวกสบายขึ้น จะไปหากับไผล่ะน้องใหม่
ไปหาคนเดียวกับหมู่อันผู้เพิ่นถ่ายคลิปใหม่ไปให้แหละ
โดย ก็เลยไปหาน้องใหม่น้ำกัน
โดย เพิ่นแต่ยังบ่ตื่นนอนซ้ำเพิ่นมาปลุกตั้งแต่เช้า
โอ้เพิ่นมาสู่แต่เช้าเลย
โดย
<laughs> โดยเจ้าก็ยังดีเลยมีหมู่มีหยังไปนำกัน
โดย
ดีแล้วไปมีหมู่มีคู่ไปนำหั้นนะบ่อยากให้ไปผู้หนึ่งผู้เดียวปานใดย้าน
โดย โดย
เจ้าไปเจ้าก็ได้ไปทางหน้าเจ้าอยู่บ่ไปหาหน่อไม้นี่
ไปทางนา
พ่อแม่เพิ่นสบายดีอยู่บ่เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพิ่นก็อยู่นานอนนา ไปเลี้ยง
พ่อแม่เพิ่นนอนนะ
โดย
แสดงว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเนาะเฮือนเอื้อยกะเนาะ
โดย
พ่อแม่ก็คือว่าแล้วเพิ่นก็ คันมาบ้านจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ
โดย
มีแต่ว่าอยู่ไร่อยู่นาหั่น พอมีแนวเฮ็ดแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
คันว่าอัน หาอยู่หากินก็แม่นอยู่ไร่อยู่นาหั่นนะ อยู่นาผัดพอมีแนวหาเนาะล่ะเนาะ
โดย
ขุดจิรอหาหน่อไม้หั้นนะ คันว่าอยู่เฮือนผัดจักสิเฮ็ดหยังจักสิหาหยัง คือน้องสาวเพิ่นนี่แหละมื้อใดบ่ได้ไปไร่ไปนาบ่ได้หาหน่อไม้ก็ ไปหารับจ้างคือเพิ่นเคยไปพี่น้องเอ้ย
โดย
ลกหญ้าสวนมันเพิ่นก็เฮ็ด แล้วก็ลกหญ้านาก็เฮ็ดหั้นนะ
โดย
เลย เฮ็ดไปหั้นแหละน้องหลายพอได้มีเงินใช้ พอได้กุ้มตัวเองหั้นนะ
โดย
เลย พอได้ใช้ได้จ่าย คันเฮาบ่หาปัดจักสิ เอาหยังมาซื้อมาจ่ายเนาะ
โดย
อิหยังก็แพง ดีแล้วเจ้ายังรู้จักกันหาเงินหั้นนะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ต้องปอกก่อนเนาะตัวนี้ <laughs> ปอกกาบก่อน กาบหน่อไม้ไร่นี่อยากแข็งเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย จะบ่คือหน่อไม้ไผ่บ้านเฮาเนาะ แล้วก็ไปหานี่ก็ไกลไกลอยู่อัน บ้านเฮาเอิ้นดงพี่น้องเอ้ยอยู่ดงพุ่นแหละ คันว่าอยู่อันแถวใกล้นี่ก็บ่มี คิดอยากจะโดนแล้วแกงหน่อไม้นี่
โดย
เลยแต่ว่ามันก็บ่มีหน่อไม้ใหม่หั้นน่ะละ
โดย
คันว่าเพิ่นไปหาเนาะมื้อนี้ผัดมื้ออื่นเพิ่นจึงได้มาขายให้อะนะ
โดย
แกงมันก็สิแบบอันตุ้ยๆแบบมันบ่อยากแซ่บปานใดหั้นนะ
โดย
คันว่าแกงหน่อไม้ใหม่สินะโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย เมื่อมื้อแลงสิกินข้าวกับหยังเมื่อมื้อแลงนี่
บ่มีหยังกิน
อ้าวสร้างว่าแท้เนาะน้องสาวกับบัดนี้ หน่อไม้ก็เอามาฝากเอ้ยเบิดซั่นบ่จัก
โดย
อ้ายเนาะ จนบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยเอามาฝากเอ้ยเพิ่นนะ
โดย
ยอดงามๆขาวงามอะไรนะมึงนี่ เจ้าก็ทาเป็นเนาะล่ะเนาะ
โดย
ขยันได้น้องแอนนานี่
โดย
เอากาบมันไว้ให้งัวพร้อม งัวก็ได้กินกาบ เอื้อยก็สิแบ่งต้มน้ำแล้วก็แกงน้ำ
โดย
เอาแบบสดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่ามาแล้วก็อยากเนาะแกงยังบ่ทันสุกอยากก่อนเลย
โดย
ไปหน้าบ่แกงกินรวมบ่ล่ะ
บ่บ่ได้พร้อมแกงกิน
แกงกินรวมคงสิแซ่บแท้แบบกินข้าวปลาหั้นนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกินข้าวปลา
พอดีแม่เพิ่นไปแม่เพิ่นกินข้าวกับแกงผักแล้วบ่ได้กินนำเพิ่น
อ๋อ
เลยพากันไปหาหน่อไม้เลย
เลย เพื่อไปฮอดหน้าเจ้านี่ก็สวยเติบแล้วนั่นล่ะเนาะไป8 โมง
โดยประมาณ 8 โมงก็ฮอด9 โมงแล้วก็ฮอดนาถึง10 โมง
อ๋อ เจ้าเฮ็ดนั่นได้ไป
ย่างไป
ย่างไป
โดย
โอ้ ย่างไปนี่ก็ใช้เวลาโดนคือว่าหั้นแหละ คือขึ้นมาหาเอื้อยนี่ก็ย่างไปเฮือนเจ้ามาหาเอื้อยบ่
โดย โดย
อ๋อบ่มีบ่รถนำทางเพิ่นบ่ให้ซ้อนมานำบ่
บ่
<laughs> เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิอั่นกวักขึ้นรถแนวใดเด้เนาะของเจ้าบ่กวักเพิ่นเหบัดนี้มันไกลเลยบัดนี้เจ้า
โดย
อันย่างขึ้นมาผู้เดียวแหละกวักรถโลดบัดนี้
โดย
<laughs> โดย เออเฮาบ่มีก็ย่างหั้นแหละล่ะเอ้ย เพิ่นบ่ให้ขี่เพิ่นสิกล้าขี่เนาะนางเนาะเอ้ยก็เว้าไปเลย
โดยบ่กล้าขี่
อืม เอิ้นนะ จะมีโทรศัพท์เลย โทรหาเอื้อยก็ได้อยู่บัดนี้
โดย
โดย คันว่ามีของฝาก มีหน่อไม้มาฝากก็สิลงไปเอาหั้นนะ เพราะว่าไกลเติบได้ เพิ่นย่างขึ้นมานี่ก็พี่น้องเอ้ย
แบบแชทไปบ่เอื้อย เน็ตเด้
เออ ฝนตกเด้
โดย แบบฝนตก
โดย แม่น ฝนตก
ป้าเขาก็แล่นขึ้นมาหา
อ๋อ
เขาว่าตอนนี้ยังนั่งอยู่ ฝนตก ไปลงหลุมนำป้าเพิ่นว่า
โดย
ไปลงหลุมนำเพิ่น
เออ
เพิ่นก็ให้โทรศัพท์ เบิ่งโทรศัพท์ให้ แล้วก็แบบหาเฟซเจ้าให้
โดย
แล้วก็ให้เอาเฟซไอ้พามีให้ แล้วก็เขียนให้
โอ้ แม่ป้าน่ะบ่
โดย
โดย แม่ป้าผู้เพิ่นอยู่เฮือนใกล้หั้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขอเฟซอันสาวลำพรกับบ่าวพามี
โดย
โดย เอาให้เพิ่นโลดน้องหลาย มีหยังก็ให้เพิ่นโทรหาเด้อ
โดย ก็เลยเอาให้เพิ่นน่ะ โดย เขียนให้
แม่ป้าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวบ่ หรือว่าจั่งใดช่วงนี้นะ
อยู่คนเดียว ก็มีคนมาอยู่นำแล้ว แบบคนข้างเฮือนนี่แหละ
อ๋อ คนข้างเฮือน
แม่น
แบบเพิ่นลงไปนอนนำลาวแบบนี้บ่
โดย
โดย ลาวก็สิได้อุ่นเนาะล่ะเนาะ แต่กี้เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวคือกัน หลานก็อยู่ผู้เดียว ป้าก็อยู่ผู้เดียว โดย ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งในขาวงามงามเนาะ ไว้แกงมื้อแลง อ่ะ ตอนนี้ก็ค่ำเลย สิย่างเมือส่งน้องสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหาแนวต้อน โดยตอนนี้ก็สิเมือส่งทางน้องสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ อ่ะ ทางเอื้อยก็เอาหมี่กับขนมให้เจ้าน้องละ โดย แล้วก็น้ำให้เจ้ากิน โดย ย่านน้องสาวเพิ่นเมื่อยแล้วเนาะ เพิ่นไปหาหน่อไม้มื้อนี้ โดย เพิ่นมีน้ำใจเอาหน่อไม้มาฝากพี่น้องเอ้ย ทางสาวลำพรก็เอาขนมกับน้ำแล้วก็หมี่เนาะ ให้น้องสาวเพิ่นเมือต้ม เมือต้มกินมื้อแลงเด้อล่ะเด้อ โดย ก็สิเมือส่งทางน้องสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อาจั่งใดคลิปนี้เนาะ ทางสาวลำพรแล้วก็น้องแอนนาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ เฮาก็ลาพ่อแม่พี่น้องพร้อมๆ กันเนาะล่ะเนาะ โดย สบายดี โดย